ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน นั่งรินกินแต่เหล้าขาว กับแกล้มอย่างดีขัวกุจีกับน้ำตาเรา ฉลองความเศร้า เมาเหล้าข้างหัวบ้านงาน
เป็นตำนานได้ก็เพราะแจ้งเกิดจากเพลงดังน้ำตามดแดงตั้งแต่ 24 ปีก่อน ซึ่งถ้าถามว่าเพลงของจ่าหลอยเฮนรี่เพลงนี้อมตะแค่ไหน ก็ดูได้จากการที่ศิลปินยุคหลังยังมา cover อยู่ไม่ขาดครับ เพราะเพลงนี้เองที่ทำให้ที่ผ่านมากว่า 2 ทศวรรษ จ่าหลอยเฮนรี่ยังคงมีงานเดินสายพร้อมกับวงดนตรีส่วนตัว แต่เชื่อไหมครับว่าแม้งานคอนเสิร์ตยังเยอะ หากก็กลายเป็นว่าไม่เคยคิดจะลาออกจากงานหลักที่ต้องใช้เวลาอย่างการทำงานเป็นตำรวจ แบ่งเวลาชัดว่าวันจันทร์ถึงศุกร์ขอรับใช้ประชาชน งานโชว์รับได้แค่หลังเวลาราชการและก็เสาร์อาทิตย์เท่านั้น
ไปจากใจอ้ายนี้
ให้ทีมงานไปก่อน ถ้าเป็นงานวงผมก็จะตามไปทีหลัง
ครับ
ก็เลิกจากงานไป
อืม
ก็อย่างนี้ทุกครั้ง ถ้าข้ามจังหวัดจริงๆก็ต้องนั่งเครื่อง
อ๋อ
ต้องอย่างนี้
เหมือนเมื่อกี้พี่ต่ายบอกว่าถ้าส่วนใหญ่จะรับแค่วันหยุดนักขัตฤกษ์กับเสาร์อาทิตย์เท่านั้นเองใช่ไหมฮะอา
ใช่ ใช่ แต่สมัยแต่ก่อนนี่ บางทีต้องนั่งเครื่อง
บอกว่าอยากขอหมอลำบอกว่าอยากขอหมอลำไม่รู้หมอลำเขาลำแบบไหนผมเองก็ยังไม่เข้าใจ ผมเองก็ยังไม่เข้าใจลำแบบไหนไม่รู้เรื่องเลยเกิดมาไม่เคยร้องหมอลำ
นอกจากเรื่องเล่าของจ่าหลอยเฮนรี่แล้วงานนี้ยังได้เจอน้องชายที่รักอีกคน ซึ่งดังไล่เลี่ยกันมาครับ ต้อยหมวกแดงเจ้าของเพลงดังอยากขอหมอลำ ในอดีตสร้างปรากฏการณ์คู่กันมายังไง ที่มาของการประยุกต์เพลงหมอลำเริ่มจากไหน แถมด้วยเรื่องความเชื่อที่ไม่ลึกลับ แต่เจ้าตัวบอกว่าเพื่อความสบายใจ เกี่ยวอะไรกับหมวกสีแดงตามในสารพันลั่นทุ่งบางเขน วันนี้บ่าย 3 โมงตรง
มาขอฟังลำผมจะทำยังไงกันดี